ช่างเดี่ยวของเรานะครับ service อีกนะครับ สั่งตรงมาจากโมโตกราฟเฟอร์ ครับ
เสื้อนะ
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
หลวงพระบางครับ
มึงมีปั๊มลมใช้ด้วยเหรอ
ขนมาเอง
โอ้โห นี่มันทริปอะไรมึงวะเนี่ย นึกว่าไปแข่งปารีสดาก้า
โอ้มันเปลี่ยนแค่ตัวล้อเดียว
ดูรอบเรายังเป็นแชมป์นะครับ รั่วไหลไขตลอดเวลา อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม